สวัสดีกันด้วยนะครับ กลับกันมาอีกแล้วนะ ในช่วง Mortal Kombat Review นะ วันนี้เราจะมาทำตามคำขอของน้องคนหนึ่งกันนะครับ น้องก็ถามไปว่า พี่ครับ ถ้าเราอยากจะเล่น ID Mortal Kombat ของคนอื่นน่ะ เราจะต้องทำยังไงล่ะครับ ก็คือการเปลี่ยน ID อ่ะมันทำยังไง ให้ทุกคนนะครับ มาที่ข้างบนตรงนี้เลย ID ของเรานะ โปรไฟล์เนี่ย มันจะมีหัวข้อขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เราเลือกที่ WB Play นะ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยล็อกอินกับ WB Play เลยก็สามารถ ล็อกอินโดยใช้อีเมลข้างล่างนี้ได้นะ พอล็อกอินเสร็จแล้วตัว WB ก็จะจำ ID ของเราไว้นะ ว่าเคยใช้อีเมลเนี้ยในการล็อกอิน ID นี้นี่เอง โอเค ต่อไปก็สำหรับการเล่น ID ของคนอื่นนะ เราจะต้องมีอีเมลหรือชื่อของคนคนนั้นก่อนนะ ใส่ช่องนี้แล้วก็รหัสผ่านของเขา พอเราได้2อย่างปุ๊บ ก็กดล็อกอินตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นชื่อมา มันจะบอกว่าเราได้เชื่อมกับ ID ของคนอื่นแล้ว โอเคครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับการเชื่อม ID นะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวหรือว่า มาโชว์อะไรก็คอยดูกันนะครับ